เมย์รู้สึกว่าแต่ละวันผ่านไปอย่างเชื่องช้าเพราะตั้งแต่ย้ายขึ้นมาเรือนใหญ่พ่อเลี้ยงพยัคฆ์ก็ทำตัวแปลกไปเขาพยายามหลบหน้าเธอสมอโดยการออกจากบ้านก่อนที่เธอจะลงมารับประทานอาหารเช้าและทุกเย็นเธอมักจะหลับไปก่อนที่เขาจะกลับมาวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาเธอจึงต้องไปให้ถึงโรงเรียนเช้าหน่อยเพราะมีกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ หญิงสาวอยู่ในชุดนักเรียนม.ปลายรวบหางม้าผูกโบสีขาวเดินลงมาจากชั้นบนขณะที่พ่อเลี้ยงกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่บนโต๊ะโดยมีสบายคอยปรนนิบัติเอาใจอยู่ข้างๆเมย์เดินไปนั่งลงตรงกันข้ามกับเขาซึ่งป้าละออจัดเตรียมอาหารเอาไว้ให้แล้วอ้าวพ่อเลี้ยงอิ่มแล้วหรือคะ สบายนางร้องถามขึ้นเพราะอยู่ๆพ่อเลี้ยงก็ลุกขึ้นเดินออกจากโต๊ะอาหารเมย์เหลือบมองจานข้าวของชายหนุ่มข้าวในจานพร่องลงไปแค่นิดเดียวแต่ชายหนุ่มกลับลุกขึ้นทันทีที่เธอนั่งร่วมโต๊ะด้วยคล้ายกับว่าหากเธอนั่งร่วมโต๊ะด้วยจะทำให้เขาทานข้าวไม่ลง หญิงสาวกลืนก้อนแข็งๆลงไปในลำคอรู้สึกน้อยใจและเสียใจเขาก็คงเป็นเหมือนผู้ชายทั่วไปที่ฟันผู้หญิงแล้วทิ้งจริงสินะเธอเป็นแค่เชลยเชลยคนหนึ่งจะมีสิทธิ์เรียกร้องความรับผิดชอบอะไรจากเขาได้อิ่มแล้วจะไปดูข่าวเสียงเข้มๆตอบกลับมาโดยไม่เหลียวมามองที่โต๊ะอาหารแม้แต่น้อย ท่าทีที่ไม่สนใจนางเด็กเมเช่นนี้ยิ่งทำให้สบายนางดีใจที่พ่อเลี้ยงพยัคฆ์เลิกสนใจศัตรูหัวใจสบายนางส่งรอยยิ้มเยาะเย้ยให้เมก่อนที่จะฉวยเอาถ้วยกาแฟของพ่อเลี้ยงขึ้นมาพร้อมกับตะโกนออกไปด้วยเสียงหวานๆอย่างเอาใจว่าเดี๋ยวสบายเอากาแฟไปให้นะคะ เมมองตามภาพนั้นไปเขาทำกับราวกับว่าเธอไม่มีตัวตน เธอยอมให้เขากลับมาต่อว่าหรือถักถางเธอเหมือนเดิมยังเสียกว่าอยู่อย่างอึดอัดใจแบบนี้อย่างน้อยเธอก็ยังรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ในบ้านหลังนี้หรือที่เขาทำกับเธอเช่นนี้เพื่อต้องการให้เธอเสียใจและมันก็เป็นแก้แค้นที่ทรมานเธอที่สุด ในเมื่อเขาไม่กินข้าวเธอก็กินไม่ลงจึงลุกขึ้นจากโต๊ะอาหารแล้วเดินไปขึ้นรถไปโรงเรียน โดยมีสายตาของพ่อเลี้ยงมองตามรถของไร่ไปด้วยความเป็นห่วงเมมาถึงโรงเรียนเช้ามากผู้คนจึงไม่พลุกพล่านทันทีที่รถของไร่ปลายดาววิ่งหายลับไปแล้วเธอก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง เมเมจำได้ดีเพราะเป็นเสียงของแม่บัวตองเธอรีบหันกลับไปแล้วเข้าไปสวมกอดแม่เอาไว้สองแม่ลูกกอดกันร้องไห้สะอึกซื่นนานแล้วที่เธอไม่ได้กอดแม่เช่นนี้เมคิดถึงแม่มากๆเลยค่ะเธอร้องไห้สะอื้นฮักในอ้อมกอดของแม่ความเจ็บปวดทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อนเก็บเอาไว้มานานพรั่งพรูออกมายามเมื่ออยู่ในอ้อมอกของแม่ เหมือนกับเมื่อยังเป็นเด็กเล็กๆทุกครั้งที่เศร้าเสียใจหรือถูกพ่อทำโทษเธอมักจะวิ่งเข้าไปกอดแม่ให้ช่วยปลอบประโลมเสมอแม่ก็คิดถึงลูกเมทำไมลูกผอมไปแบบนี้บัวตองน้ำตาไหลพรากกอดลูกเอาไว้แน่บอกพร้อมกับลูบคลำไปตามเนื้อตามตัวของเด็กสาวด้วยความห่วงหาอาทรของผู้เป็นแม่ ลูกสาวของเธออยู่ที่โน่นในฐานะเชลคงจะได้รับความลำบากไม่ใช่น้อยเธอผิดเองที่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยหนูสบายดีค่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเพียงแต่ช่วงนี้หนูอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยหนักมากไปหน่อยเมโกหกเพื่อให้แม่สบายใจความเจ็บปวดทั้งหลายเธอจะขอเก็บเอาไว้เพียงคนเดียว ดีแล้วลูกงั้นเราไปหาที่เงียบๆคุยกันสักครู่นะบัวตองจูงมือเมไปนั่งที่ม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้ซึ่งเป็นมุมลับสายตาเมื่อเด็กสาวนั่งลงบัวตองก็ล้วงเอาขวดแก้วเล็กๆมีผงสีขาวอยู่ข้างในขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะขวดนี้คือยาพิษที่เสือเมฆใช้ให้เธอเอามาให้กับเม อะไรคะแม่เมหยิบขวดเล็กๆขึ้นมาดูบัวตองจึงบอกกับเมไปตามตรงว่านี่เป็นยาพิษที่พ่อให้แม่เอามาให้หนูเพื่อวางยาพิษพ่อเลี้ยงพยัคฆ์เพราะถ้าพ่อเลี้ยงพยัคฆ์ตายครอบครัวเราก็จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าเหมือนเดิม ว่าไงนะคะเมื่อได้ยินดังนั้นเมถึงกับหน้าถอดสี แม่ของเธอกำลังให้เธอวางยาพิษผู้ชายที่เธอเผลอใจรักเขาไปแล้วเมฟังแม่นะเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวของเราเมช่วยแม่ได้ไหมบัวตองเสียงสั่นเธอรู้ว่าการกระทำครั้งนี้คือการใช้ให้เด็กสาวไปฆ่าคนและคนที่จะต้องฆ่าคือพยัคฆ์ที่ร้ายกาจที่สุด หากถูกจับได้คนที่จะตายก่อนใครก็ต้องเป็นเมหรือคุณหนูปลายดาวสำหรับเสือเมฆนั้นเขาไม่สนใจว่าเด็กสาวจะอยู่หรือตายไม่ว่าแผนนี้จะสำเร็จหรือไม่ยังไงเสือเมฆก็ได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่องแต่สำหรับบัวตองไม่มีทางเลือกเพราะเธอคิดว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่เมย์จะได้กลับมาอยู่กับเธอหากว่าเมย์สามารถฆ่าพ่อเลี้ยงพยัคฆ์ได้สำเร็จ แต่แม่คะเราไม่มีทางอื่นอีกแล้วเหรอคะแม่ไม่รู้แม่รู้แค่ว่าถ้าพ่อเลี้ยงพยัคฆ์ยังมีชีวิตชีวิตพ่อแม่และเมย์ก็จะไม่มีวันเป็นสุขตลอดไปบัวตองน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเมย์สงสารแม่ไม่อยากให้แม่และพ่อต้องตกอยู่ในอันตรายจึงรีบรับปากได้ค่ะแม่หนูจะพยายามเพื่อครอบครัวของเรา เช้าวันต่อมาเมย์ตื่นเช้ากว่าทุกวันหรือพูดให้ถูกคือเธอไม่ได้นอนทั้งคืนด้วยซ้ำเพราะความคิดทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันภายในหัวอย่างรุนแรงจนเธอไม่อาจข่มตาหลับลงได้ใจที่เผลอรักพ่อเลี้ยงไปแล้วมันบอกให้เธอทิ้งขวดยาพิษไปซะแต่หากเลือกทางนี้พ่อกับแม่ของเธอก็อาจจะถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายไม่วันใดก็วันหนึ่ง ส่วนอีกใจหนึ่งก็อยากกลับไปอยู่กับพ่อและแม่ถ้าหากเลือกทางนี้พ่อเลี้ยงพยัคฆ์ก็จะต้องจบชีวิตลงไม่ว่าเธอจะทางไหนก็ล้วนทำให้เจ็บปวดทั้งสิ้นเมย์แอบเดินลงมาที่ห้องอาหารโดยไม่ให้ใครเห็นจากนั้นก็รอจนกระทั่งป้าละออกับสบายนางตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว เมื่อทั้งคู่เดินออกไปเธอจึงรีบสาวเท้าเข้ามาที่โต๊ะอาหารในกำมือของเธอกำขวดเล็กๆแน่นมือของเธอชื้นไปด้วยเหงื่อเมเม้มปากสนิทจนเป็นเส้นตรงเปิดขวดเล็กๆนั้นออกด้วยมืออันสั่นเทาบนหน้าผากของเธอมีเหงื่อผุดพรายขึ้นหัวใจเต้นรัวเมหลับตาแน่นขณะที่เทผงสีขาวในขวดลงในถ้วยกาแฟของพ่อเลี้ยง ทำอะไรนะเสียงเข้มๆดังขึ้นจากด้านหลังหญิงสาวสะดุ้งตกใจอย่างคนแอบทำความผิดร้ายแรงแล้วถูกจับได้คาหนังคาเขาขวดที่อยู่ในมือหล่นลงพื้นกริ้งขวดใบนั้นกลิ้งไปหยุดแทบเท้าของพ่อเลี้ยงเมรีบถอยหลังจนชิดผนังอย่างหวาดระแวงเปล่าไม่ได้ทำอะไร เมปฏิเสธเสียงสั่นพ่อเลี้ยงพยัคฆ์ขบกรามแน่นเมื่อเห็นแววตามาตาตื่นตระหนกของหญิงสาวแววตาเช่นนั้นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดยิ่งนักที่ผ่านมาเขาคงร้ายกับเธอมาก จึงทำให้เธอกลัวเขาขนาดนี้แล้วนี่ขวดอะไรชายหนุ่มก้มลงหยิบขวดเล็กๆที่เธอทำหล่นไว้ขึ้นมาดู แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงทั้งตัวจนรู้สึกชาไปหมดเพราะขวดเล็กๆมีผงสีขาวแบบนี้เป็นยาพิษที่ใช้ในกลุ่มมาเฟียทั้งเขาและไอ้เสือเมฆต่างรู้จักดีขวดขวดเมย์คิดหาคำตอบแต่เธอก็คิดไม่ออกว่าจะโกหกว่าอะไรดีขวดยาพิษใช่ไหมเสียงทุ้มถามดวงตาของเขาที่เคยดุดันเฉยชาบัดนี้กลับเศร้าสลดลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่เสียงปฏิเสธแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปากบางพ่อเลี้ยงพยัคฆ์เหยียดยิ้มออกมาอย่างขมขื่นความเจ็บปวดครั้งไหนไม่เท่ากับความเจ็บปวดที่ถูกหญิงคนรักกำลังคิดจะฆ่าเขาเจ็บยิ่งกว่าถูกคมมีดเฉือนหัวใจออกมาเป็นชิ้นๆเมย์ไม่เคยรักเขาเลยใช่ไหมหรือความรักความผูกพันในอดีตระหว่างเขากับคุณหนูปลายดาวก็ไม่หลงเหลืออยู่ในหัวใจเธอเลยใช่ไหม คุณอยากให้ผมตายใช่ไหมเสียงของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่นราวกับว่าหญิงสาวรับรู้ความเจ็บปวดของเขาได้จากน้ำเสียงนั้นทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดไปกับเขาด้วยเมน้ำตารื้นขึ้นมาจนเต็มหน่วยเธอเองก็อับจนหนทางไม่รู้จะทำเช่นไรด้วยความอัดอั้นมาแสนนานเธอจึงตะโกนออกไปทั้งน้ำตาว่า ถ้าคุณไม่ตายพ่อกับแม่ฉันก็ต้องตายแล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคุณตอบฉันสิเมไม่ต้องทำอะไรผมจะทำทุกอย่างเองสิ้นคำนั้นพ่อเลี้ยงยกกาแฟที่มียาพิษผสมอยู่ขึ้นดื่มไม่อย่าหญิงสาวรีบเข้าไปแย่งถ้วยกาแฟจากมือพ่อเลี้ยงแต่ไม่ทันการเสียแล้ว เมื่อเขาดื่มกาแฟที่มียาพิษเข้าไปจนหมดถ้วยกาแฟจากมือพ่อเลี้ยงก็ร่วงลงสู่พื้นเพร้งพ่อเลี้ยงพยัคฆ์รู้สึกปวดแสบปวดร้อนราวกับไฟแผดเผาไปตามลำคอและกระเพาะมือเท้าเริ่มชาจนต้องรีบคว้าจับเก้าอี้เอาไว้เพื่อพยุงตัวเองไว้พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงทำแบบนี้ทำไมกินยาพิษเข้าไปทำไม เมธลาเข้าไปกอดประคองเขาไว้ไม่ให้ล้มลงพื้นเธอตะคอกถามเขาทั้งๆที่น้ำตานองหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เธอไม่คาดคิดซาตานที่แสนร้ายกาจอย่างเขาควรจะขย้ำเธอให้ตายคามือสิไม่ใช่ทำร้ายตนเองแบบนี้พ่อเลี้ยงพยักเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวภาพหญิงคนรักเลือนรางทุกขณะริมฝีปากเหยียดยิ้มอย่างปวดใจ แม้แต่ตอนนี้เธอก็ยังไม่รับรู้ถึงความรักทั้งหมดที่เขาเฝ้าทุ่มเทให้เธอมาตลอดสิบสองปีเมจากนี้ไปเธอก็ไม่ต้องทำในสิ่งที่เธอไม่อยากทำไม่ต้องตกเป็นเครื่องมือแก้แค้นของใครบุญคุณที่ไอ้เสือเมฆที่มันเลี้ยงเมมาให้ถือว่าเมตอบแทนมันแล้วเขากัดฟันพูดออกมาอย่างยากลำบากพูดในสิ่งที่ยังเป็นห่วงอยู่ในใจ เมื่อพูดจบเลือดก็ทะลักออกมาจากปากเขาครั้งนี้เขาไม่สามารถยืนทรงตัวได้แล้วจึงทรุดลงกับพื้นพ่อเลี้ยงเมกอดประคองพ่อเลี้ยงไว้บนตักดวงตาเขาเหมือนเลื่อนลอยเต็มที่เลือดยังคงไหลออกจากปากไม่หยุดคุณพูดอะไรคุณพูดอะไรฉันไม่เข้าใจเมทั้งกลัวทั้งสับสน จากนั้นเสียงฝีเท้าสับสนวุ่นวายก็ดังขึ้นด้วยคนที่ได้ยินเสียงร้องเสียงแก้วแตกต่างวิ่งเข้ามาภายในห้องอาหารเกิดอะไรขึ้นนายศักดิ์วิ่งมาถึงก่อนเป็นคนแรกเมื่อเห็นภาพตรงหน้าเขาถึงกลับชะงักพยัคฆ์ร้ายที่ยืนองอาจนำหน้าฝูงบัดนี้สิ้นแรงอยู่ในอ้อมแขนของหญิงสาวตัวเล็กๆคนหนึ่ง กรีดสบายนางกรีดออกมาทันทีที่เห็นสภาพพ่อเลี้ยงจากนั้นก็โวยวายขึ้นว่านางเมนางฆาตกร แกฆ่าพ่อเลี้ยงป้าละออมาถึงเห็นภาพเช่นนั้นเขาแทบทรุดใบหน้าหญิงชราซีดเผือดลงจนแทบจะไม่มีสีทำไมเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นหญิงสูงวัยทรุดกายลงโอบกอดทั้งคุณหนูปลายดาวและพ่อเลี้ยงเอาไว้ อีกไม่นานพ่อเลี้ยงก็จะทำให้คุณหนูปลายดาวไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วเพื่อความปลอดภัยของเธอรวมถึงการส่งมอบทรัพย์สินของไร่ปลายดาวทุกอย่างคืนให้กับคุณหนูอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าที่พวกตนพยายามทำอยู่มันช้าเกินไป เมย์ไม่ได้ฆ่าฉันฉันยินดีดื่มยาพิษฆ่าตัวตายเอง เสียงอ่อนแรงของพ่อเลี้ยงพยัคฆ์เอขึ้นหยดน้ำตาของหญิงสาวที่กอดเขาไว้หล่นลงบนใบหน้าเขาราวกับเม็ดฝนความดีใจเสี้ยวหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเธอกำลังร้องไห้ให้กับเขาใช่ไหมเธอกำลังเสียใจเพราะเขากำลังจะจากไปใช่ไหมศักดิ์พ่อเลี้ยงเรียกหาลูกน้องคนสนิทร่างสูงใหญ่จึงรีบคุกเข่าลงข้างๆเขา ช่วยประกาศทุกคนแทนฉันทีเรื่องเมย์นายศักดิ์หลับตาลงคล้ายกับไม่อยากเห็นภาพสุดท้ายอันน่าเวทนาของพ่อเลี้ยงเขาไม่คิดมาก่อนว่าผู้ชายที่ยืนอยู่เหนือคนนับร้อยนับพันกลับยอมสละทุกอย่างเพื่อผู้หญิงเพียงคนเดียวตลอดเวลาสิบสองปีแต่ผลสุดท้ายสิ่งที่เขาได้รับตอบแทนของความจงรักภักดีนั้นกลับเป็นความตาย ทุกคนจงฟังคุณเมย์คือคุณหนูปลายดาวลูกสาวของพ่อเลี้ยงสิงหาที่หายสาบสูญไปเมื่อสิบสองปีก่อนศักดิ์ประกาศด้วยเสียงอันดังเพื่อให้ได้ยินกันทั่วทุกคนไม่จริงสบายนางคัดค้านเสียงหลง จะให้เธอเชื่อได้ยังไงว่าผู้หญิงที่เธอคอยกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลาจะกลายมาเป็นนายหญิงคนใหม่ของเธอ จริงพ่อเลี้ยงเอาเส้นผมไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วพบว่าตรงกับ ดี เอ็น เอ ของพ่อเลี้ยงสิงหาที่สำคัญคุณเมย์มีปานรูปดาวที่ไหล่ซ้ายซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นสัญลักษณ์บนตัวของคุณหนูสิ่งที่ได้ยินนั้นทำให้สบายนางถึงกับพูดไม่ออกวิมานในฝันที่เธอเคยวาดไว้ว่าจะเป็นนายหญิงของไร่นี้พังทลายลงอย่างไม่เหลือชิ้นดี ตามมาอ่านผลงานทุกเรื่องได้ที่มารีดมารีด มารีดตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง